ครับ วันนี้เราจะมาเปิดตำนาน พระลีลาหลังเข็มกรุวัดชุมนุมสงฆ์ จังหวัดสุพรรณบุรี พระเครื่องปางลีลาของกรุทางจังหวัดสุพรรณบุรีมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและเมื่อเห็นด้านหลังก็รู้ทันทีว่าเป็นของกรุวัดชุมนุมสงฆ์ พระกรุวัดชุมนุมสงฆ์เป็นกรุหนึ่งที่พบพระเครื่องปางลีลามากพิมพ์และพบพระกำแพงศอกด้วย วัดชุมนุมสงฆ์ตั้งอยู่ทางตะวันตกของแม่น้ำสุพรรณบุรี อยู่ด้านหน้าของวิหารหลวงพ่อโตวัดป่าเลไล ห่างกันประมาณร้อยเมตร ปัจจุบันอยู่ด้านหน้าของโรงเรียนกนสูตรศึกษาไร ตัวองค์พระเจดีย์อยู่ติดกับถนนสายมาลัยแมน เจดีย์เป็นศิลปะแบบอยุธยายุคต้นๆ วัดชุมนุมสงฆ์ตั้งอยู่ที่ตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี กรุวัดชุมนุมสงฆ์แตกกรุเมื่อประมาณต้น เดือนตุลาคมในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ โดยมีกลุ่มคนลักลอบขุดองค์พระเจดีย์ได้พระเครื่องกำแพงศอกเนื้อชินไปเป็นจำนวนมาก กรุวัดชุมนุมสงฆ์แตกกรุก็เนื่องจากมีคนลักลอบเข้าไปขุดประมาณต้นเดือนตุลา แต่ความแตกเสียก่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าไปเสียก่อน ผู้ว่าราชการจังหวัดและกรมศิลปากร ก็เข้ามาควบคุมและเปิดกรุอย่างเป็นทางการเมื่อ ปลายเดือนตุลาคม พระที่พบหลังจากที่คนร้ายขนพระออกไปเป็นจำนวนมากแล้ว และนอกจากนี้ก็ยังมีพระเครื่องพิมพ์ต่างๆอีกมากมายเช่น พระลีลาเชยคาง พระลีลาประภามณฑล พระลีลาฝักดาบ พระลีลาใบหอก พระลีลาหลังเข็ม พระลีลาบัวโค้ง พระลีลาคู่ พระขุนแผนเรือนแก้ว พระขุนแผนใบมะยม พระนาคปก พระอู่ทองซุ้มนาค พระลีลาเกียก พระนารายณ์ทรงปืน และพระตีกายเป็นต้น ซึ่งพระเครื่องที่ค้นพบที่กู่วัดชุมนุมสงฆ์ในครั้งที่มีการเปิดกู่อย่างเป็นทางการ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่ นี้ เป็นพระพิมพ์เนื้อชินเงินเพียงอย่างเดียวไม่มีเนื้อดิน ซึ่งเนื้อชินเงินของกรุนี้ซึ่งจะออกแก่เงินทำให้เนื้อแข็งกว่าพระพิมพ์เนื้อชิน ของกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุซึ่งแก่ตะกัว สันนิษฐานว่าเป็นพระสมัยอยุธยาตอนต้น ในราวปีพ.ศ. หนึ่งพั เก้าร้อยหกสิบเจ็ด นับถึงปัจจุบัน ก็ถือว่าเป็นพระกรุที่มีความเก่าแก่มาก มีพุทธศิลป์ที่อ่อนช้อยงดงามแสดงถึงศิลปะบริสุทธิ์ อันเป็นเอกลักษณ์ของไทยอย่างแท้จริง และพิมพ์พระที่นิยมของกรุนี้ ก็คือพระลีลาหลังเข็ม เนื่องจากส่วนใหญ่ของพระกรุนี้นั้นด้านหลังมักจะเรียบๆเฉยๆ แต่พระลีลาหลังเข็มกลับมีลักษณะคล้ายเข็มที่ด้านหลัง ซึ่งเป็นเนื้อนูนขึ้นมาโดยที่ด้านล่างนั้นจะเป็นโคนที่ใหญ่กว่าและยาวเรียวขึ้นมาตามลำองค์พระปลายแหลมคล้ายกับเข็ม จึงเป็นที่มาของเรียกชื่อพิมพ์พระพิมพ์นี้ ซึ่งในพิมพ์เดียวกันนี้ก็มีหลังเรียบก็มีด้วยเช่นกัน เนื้อชินเงินของกรุนี้จะมีเอกลักษณ์เนื้อชินแข็ง สันนิษฐานว่าน่าจะมีส่วนผสมของดีบุกมาก ผิวจะมีประหลอดจับขาวทั่วทั้งองค์ คล้ายกับกรุของวัดราชบูรณะของอยุธยา แต่ผิวจะซีดๆแห้ง บางองค์มีจุดคราบดำๆ เป็นจุดเล็กบ้างใหญ่บ้าง ที่เป็นปื้นก็มี พระกรุนี้ไม่มีคราบดินจับอยู่ที่ผิวพระ เนื่องจากไม่ได้ถูกฝังอยู่ในดิน พระที่พบอยู่ในองค์พระเจดีย์ช่วงคอระฆัง จากคำบอกเล่าของเจ้าหน้าที่กรมศิลป์บอกว่า พระถูกบรรจุอยู่ในหีบเนื้อชินอีกทีหนึ่ง พระของกูนี้จะมีรอยระเบิดบ้าง แต่ก็น้อยมาก มีพระที่อยู่ติดกับรอยชำรุดของหีบที่บรรจุจำนวนไม่มากนัก ที่ถูกความชื้นจึงจะมีรอยระเบิดบ้าง พระส่วนใหญ่จะมีสภาพดีคราบปลอดขาวทั่วทั้งองค์ พระปางลีลานี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และมีกุเดียวก็คือพระลีลาหลังเข็ม เข้าใจว่าตอนที่เทหล่อพระส่วนที่เป็นเข็มตามที่เราเห็นคงจะเป็นช่องเทชนวนโลหะเข้าไปในแม่พิมพ์ จึงเป็นแท่งเข็มตามที่เราเห็นกัน ซึ่งปัจจุบันไม่ค่อยพบเห็นกันนัก เพราะพระส่วนใหญ่ถูกเก็บรักษาไว้หมดหายาก พุทธคุณว่ากันว่าเด่นทางด้านความเจริญก้าวหน้าและโภคทรัพย์ พระลีลาหลังเข็มที่พบที่กรุชุมนุมสงฆ์นี้ เท่าที่พบก็มีอยู่สองพิมพ์ก็คือพิมพ์หูหรือพระกันและพิมพ์ไม่มีพระกัน พุทธลักษณะทั่วๆไปนั้นคล้ายกับพระลีลากำแพงนิ้ว หรือพระลีลาของจังหวัดสุพรรณบุรีทั่วไป ที่มักเรียกศิลปะพระลีลาแบบสุพรรณกันว่า พระลีลาละเวง แต่แปลกว่าพิมพ์อื่น ก็คือที่ด้านหลังไม่มีเข็มนั่นเอง ส่วนราคาเช่าหาของพิมพ์ที่ไม่มีพระกันก็อยู่ที่หลักพันปลายๆถึงหลักหมื่นต้นๆ แล้วแต่สภาพความสวยงามและความขาวของค่าประหลอด ส่วนพิมพ์ที่มีหน้าตาหรือมีแบบ มีพระกันหรือมีหู มีราคาสูงกว่าอีกหลายพันบาท เพราะองค์พระแลดูสวยงามและหายากกว่านั้นเอง ส่วนพุทธคุณของพระลีลาหลังเข็มมีพุทธคุณเด่นทางด้านความเจริญก้าวหน้าและโภคทรัพย์ เช่นเดียวกับพระเครื่องเมืองกำแพงเพชร พิเศษที่พระลีลาจากกรุเมืองสุพรรณส่วนมากจะเน้นหนักในด้านแคล้วคลาดและคงกระพันชาตรีดีเป็นเยี่ยม อีกทางหนึ่ง ก็เป็นพระของเมืองแห่งการทำสงคราม ของนักรบหน้าด่านมาแต่สมัยโบราณนั่นเอง ครับ และนั่นก็คือวัตถุมงคลที่บรรพบุรุษของเรา ได้สร้างไว้เพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา เพื่อจารึกไว้ในแผ่นดินให้ลูกหลานได้ระลึกถึงพวกท่าน แม้เวลาจะผ่านมาหลายร้อยปี แต่คุณค่าทางประวัติศาสตร์ ก็คงจะถูกจารึกไว้ตลอดไปไม่เสื่อมคลาย และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ